It's just not what he's saying there. And there's too much of a gap between what he's saying there and what he actually
Then keep
Look.
left.
Wow.
Living wall is that?
For electric vehicle. I can't see that happening. I worry that. How many hours?
I'll get 2 hours. Well,
Yeah.
Do take it like you do it anyway. Can you get my glasses out? Glasses out. Hurry up.
ยินดีต้อนรับเข้าสู่อะไรนะพิพิธภัณฑ์ museum วันนี้พาน้องมารีมา museum จ้ะเนาะโอเค
Now, 3, 2, 1, go!
Yeah, this is where it docks. Where they come through on.
อันนี้จะเป็น canal เนาะค่ะ canal ก็คือขุดคลองคลองที่ขุดจ้ะ เพื่อการธุรกิจแล้วก็เดินทางเนาะตอนนี้ก็ใช้เป็นเดินทางทั่วไปสำหรับไอ้ท่องเที่ยวนะนะจากหรือไม่ก็คนที่เขาอาศัยอยู่ในเรือนั้นเป็นเรือเล็กเนี่ยเขาเรียกว่า narrow boat ที่อังกฤษนี้คนนิยมกันเยอะเด้อจ้ะเด้อ narrow boat อาศัยอยู่ในนั้นเลยจ้ะเดินทางไปเรื่อยๆนะจ้ะนั่นแบบนั้น narrow boat แบบนั้นจ้ะ เหมือนเป็นบ้านหลังหนึ่งเลยเขาจะอาศัยแบบนั้นแล้วก็เดินทางไปเรื่อยๆตาม canal นี่ ตามคลองนี่แหละจ้ะไปได้ถึงสกอตแลนด์หลายที่ไปนั่นที่นั่นที่นี่ไหมจ้ะนู่นข้ามไปนู่นก็จะเป็นคลอง
What?
Can we, like, explore?
We are.
พามาเที่ยวด้วยค่ะวันนี้ ตอนนี้ยังไม่ได้เข้าไปข้างในเนาะเพราะว่ายังไม่ถึงเวลา ตอนนี้เขาให้จองเป็นเวลาจ้ะอยู่ในช่วงที่ยังไม่เปิดล็อกดาวน์เนาะดู เดี๋ยวจะพาไปเที่ยวสักวันค่ะ คลอง canal นี้ นี่จ้ะ เพราะว่าเพื่อนของไมเคิลเช่าไปเนาะค่ะ1อาทิตย์นั้น1,400เนี่ยจ้ะ1,400ปอนด์แต่ว่าคนที่อาศัยอยู่ประจำเขาก็จะไปเรื่อยๆนะจ๊ะจอดนอนแล้วก็ไปเรื่อยๆแถบนี้ไซยังไม่ค่อยได้มาจ้ะ ไม่ค่อยได้มาแถบนี้ มันอยู่เมืองลีดนะจ๊ะ อยู่ด้านไหนไม่รู้เนาะลีดนี่มันใหญ่มากๆพี่น้อง museum ก็อยู่จะอยู่ฝั่งนู้นข้ามตึกนี้ไป เฮลินไมเคิล <laughs> That nice day today.
Yeah,
Yes, nice.
cold, wasn't it?
Yeah.
Nice change round here.
อืม น้อง เมลีขา
You're going to pull like that, I'm not video.
ระวังนะลูกนะ
Lubricating oils and greases.
พาทุกคนมาชมเอาบรรยากาศ เนาะเขาเริ่มเปิดแล้วจ้ะช่วงนี้ แต่ว่ายังไม่เปิดหมดทุกอย่างนะจ๊ะ วันที่ 21นู่นละจ้ะเด้อวันที่ 21 จะเปิดหมดทุกอย่าง
And then I got his early need, we could have same time, what ticket.
น้องเมลี่
Hi. You'll be shitting on this floor when you do that.
เมลี่อย่าเล่นอย่างนั้นลูก
Pigeons are not.
ใครสนใจมาเลยจ้ะ นี่ อยู่แบบนี้ก็ได้นะจ๊ะ เขาจะไม่อยู่กับบ้านนะ อยู่แบบในเรือนี้จ้ะ narrow boat นี้พี่น้องค่ะ ว้าวเมลี่เห็นไหมน้องเมลี่ดูแต่ในอันทีวีใช่ไหม narrow boat นะพ่อไม้ชอบดู
Oh, that's an old bloody boat, isn't it? Look at it.
Doggy. Two dogs.
Oh, somebody lives there all the time. Got the dogs there. But he uses that as his own private garden.
ไหลไป นู่น เป็นคลอง canal
Mommy.
Yeah. ตรงนี้ทางเลี้ยวเขาจะลูก
Daddy, Daddy.
นี่ค่ะ แต่ก่อนจะเป็นแบบนี้ใช่ไหมไมเคิล Used to be like this.
Yeah. 100 year ago.
แต่ตอนนี้เป็นแบบนี้แล้ว ก็คือฝั่งนี้เห็นไหม
All these was private flats, aren't they? To sell our flat and move here. One in Harrogate, you think we'll be able to buy one? It's nice living here, isn't it? But we get it rented out here. Hey, put your shoulders back. Like me, look. You're walking like that.
You tell yourself.
Put your shoulders back.
Daddy, look at my shoulders. Big, big. Look at my shoes. Boom, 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 boom. Ah, my head hurts.
What is this bloody thing going on, can't you? These will have been on ships.
That's very
Right through. Oh my god.
อ่ะน้องเมย์อันนั้นลูกยืนขึ้นสูงๆอย่า
That's a knight in shining armour.
เอามือไปเออเอาแต่หน้า
Put your head right through, Malone. That's it. Go on.
หวังว่าจะเห็นนะพี่น้องนี่ อันนี้จะเป็นแบบปัจจุบันจะเป็นแบบนี้ อันนี้ go back in time ถ้าไม่มีลูกก็ไม่มาหรอกเนาะจ้ะแบบนี้ คือเป็นให้เด็กน้อยได้ดูได้เรียนรู้ แต่พ่อสนใจมากกว่าลูกอีก
Oh,
มืด มองบ่เห็น ชุด
Not very tall, were they, them
ต่อสู้เก่า แก่พี่น้อง วุ่นวิวข้างนอกที่เราเดินตะกี้นี่ค่ะ
This is German.
เนาะ ที่ original จริงๆก็คืออยู่ที่อันนั้นจ้ะ อยู่ที่ลอนดอน แต่ว่าลอนดอน ที่เก็บไม่พอเนาะ ก็จะมาอยู่ที่ลีดพี่น้องคะ นี่แหละอู้เห็นความเก่าแก่นะพี่น้องเนาะ นี่แหละลีดอันดับหนึ่งเลยนะคะ ที่จะต้องมา visit ก็คือที่นี่พี่น้อง
Here we go, can you read it?
คุณจะต้องได้มา visit เป็นอันดับหนึ่งที่เขาเขียนไว้นะ แต่ไซไม่รู้หรอกว่ายังไง แต่ว่าหมายถึงว่าอันดับหนึ่งที่คุณควรจะ visit เนาะก็คือ museum ตรงนี้จ้ะ
Yeah, hammers. That thing there. Hit you over the head with that, you'd know about it. Look at this man here.
It's small.
Oh, what a small world. Where's that from? Germany.
German โอ้
This one's French.
นี่เยอรมัน อันนั้นฝรั่งเศสใช่ไหม ตัวนั้น
They were heavy, they really don't know that.
เยอรฝรั่งเศส
What's this do here? In war, they knew, right, with guns. Put some gunpowder in, watch, and you push it in like that, and bang, bang, bang. You put a cannonball in.
อืม ไหว้เหมือนคนไทยเลยจ้ะ <laughs> เนาะบ้านเราเวลานั่น เวลาเสียชีวิต เป็นศพ ก็ไหว้แบบนี้เหมือนกัน อันนี้อิงแลนด์กับฝรั่งเศสว่าสันจ้ะ พ่อไม้ว่านะใส่ไม่ได้อ่าน ใส่ลืมแล้วตอนเรียน ตรงนี้เขาทำเหมือนเป็นแผนนะจ๊ะคนนะเนี่ยคนเล็กๆแผนที่สู้รบกัน ไม่รู้ทางไหนมันจังสิเห็น
What?
พอลูกคุณน้องเมลี่
Stick your fingers on it.
นี่จ้ะ อังกฤษรอบ เหมือนไอ้พระจันทร์รอบด้านไปนู่นเนาะ
Right.
ฝรั่งเศสตรงด้านนี้ด้านนี้ด้านนี้พี่น้อง เนาะสมัยก่อนโอ้ยสู้รบกันเนาะพี่น้องเนาะ เราเกิดดีแล้วเราโชคดีได้เกิดสมัยนี้
Bye.
ไหนได้อะไรคะลูกมากิน
Fish and chips.
ได้อะไรนะ
Fish and chips. Yummy.
Bye bye ค่ะตกลงก็
Bye bye.
มากินอาหารบ้านเพราะว่า ไม่อยากไปนั่งกินนะพี่น้องก็เป็นอาหารโปรดของเมลีวันนี้ก็คือ Fish and Chips โอเค
Yeah. Chips.
enjoy เมลี
Enjoy! Yeah!
โอ้น้องเมลีหิวมาก <laughs> ขึ้นไปจัดการเองเลยค่ะลากันไปก่อนด้วยอาหาร นี่แหละอาหารแบบจานเร่งด่วนของที่อังกฤษแล้วก็มีแต่คนชอบนะก็คือตัวนี้เด้อพี่น้อง Fish and Chips คิวเต็มมากเลยตะกี้ทรายไปซื้อ
Oh no, it fell.
นั่นแหละกินข้าวกันก่อนจ้ะ bye bye นะคะเมลี่
Oh, we're using plastic ones. Yeah, washing up.
bye.
Bye.
Which one's